สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาสนทนากันต่อนะครับใน Travel Talk วันนี้แขกรับเชิญของเราคุณจรินทร์วิศวสุขมงคลครับนักพัฒนาการท่องเที่ยวชำนาญการจากกรมการท่องเที่ยววันนี้เรากำลังพูดคุยกันอยู่เรื่องของร้านอาหารฮาลาลซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับพี่จรินทร์ครับที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมการท่องเที่ยวได้มีการผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลหรือว่าร้านอาหารฮาลาลเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินการมาปีนี้ปีที่ 6 แล้วนะคะ
ครับผม
เราพัฒนามาตรฐานการบริการอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
อืม
สมาคมโรงแรมไทยนะคะ แล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอาหารนะคะให้เข้ามาช่วยร่วมกันผลักดันตัวมาตรฐานนำตัวมาตรฐานนี้เข้าไปสู่กระบวนการตรวจประเมินและให้การรับรอง
อือหือ อื
นะคะ แต่ละปีก็จะมีจำนวนซึ่งได้รับการรับรองเนี่ยแตกต่างกันไป
ม
เราเห็นว่ายังมีร้านฮาลาลเล็กๆ อีกมากมายซึ่งเข้าสู่มาตรฐานไม่ได้
อืม อือหือ
ข้อหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมาตรฐานเรามีในเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้มข้นเกินไปหรือความสัมพันธ์กับชุมชนเข้มข้นเกินไป
อือหือ อืม อืม
ในปีนี้ 2557 เนี่ย
อือหือ
เราจึงร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อือหือ อือหือ
พัฒนาตัว มาตรฐานร้านอาหารฮาลาลขนาดเล็กขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ร้านเล็กๆเนี่ยสามารถเข้ามาสู่มาตรฐานเราได้
อืมอืม อือหือ
เมื่อร้านเล็กๆเข้ามาสู่มาตรฐานเราแล้วเนี่ยจะได้พัฒนาแล้วก็ยกระดับขึ้นไปสู่มาตรฐาน
อืม อืม
ที่เรามีอยู่เดิม ซึ่งเป็นมาตรฐานเราจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานตัวใหญ่ก็แล้วกันนะคะ
อืม อื
เพื่อความเข้าใจง่ายๆค่ะ
ม อืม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 ครับโดยที่ไม่ต้องไปประนีประนอมในเรื่องของ ข้อจำกัดเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าการ
ค่ะ อาจจะมีข้อกำหนดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยต่ำลงมานิดนึงนะคะแต่เราแยก2มาตรฐานออกจากกันอย่างชัดเจนนะคะ
อืมครับ อืมอืมแต่ก็ยังเป็นอาหารฮาลาลอยู่ดี
เพื่อที่จะ ใช่ค่ะ เพื่อที่เราจะไม่ได้ดึงร้านอาหารขนาดใหญ่นะคะ
อือฮึอือฮึ
ให้มาคือเราไม่สามารถจะเทียบเคียงกันได้เอาอย่างนี้ละกัน
อืม
เพราะว่าร้านอาหารขนาดใหญ่อาจจะอยู่ในโรงแรม
อืม อือฮึ
หรือเป็นร้านอาหารที่มีพนักงานบริการค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมอืม
มีคอสค่อนข้างสูงนะคะถ้าจะมาเทียบกับร้านเล็กๆ
อือฮึอือ
เป็นคูหาเดียว
อือฮึ
นะคะ มันเทียบกันไม่ได้ ถ้าเราใช้มาตรฐานเดียวกัน
อืมเพราะมันจะกลายไปเป็นต้นทุนของร้านอาหารขนาดเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะไม่สามารถจูงใจให้ร้านเล็กเนี่ยเข้ามาสู่มาตรฐานได้เลย
อืม
คือเรามองไปในข้างหน้าว่า นอกจากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องพัฒนาร้านอาหารที่มีอยู่ในประเทศของเราเนี่ย
อือฮึ
ให้มีคุณภาพการให้บริการที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะจะปล่อยให้เขาให้บริการแบบเหมือนปกติอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
อืมอืม ครับช่วงที่แล้วเนี่ยผมได้เกริ่นกับพี่ไปว่าทุกประเทศในอาเซียนอยากจะเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารฮาลาลป้อนสู่ตลาดโลก
ค่ะ ค่ะ
กันหมดเลยนะครับของไทยเราเองเนี่ยมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ของไทยเราเนี่ยคือตัวมาตรฐานที่เราทำเนี่ยไม่มีประเทศไหนในโลกมีเลยนะคะเราเป็นประเทศแรกที่พัฒนาตัวมาตรฐานนี้ขึ้นมา แล้วก็มีหลายประเทศเนี่ยพยายามจะเอาไปเป็นต้นแบบ
อืม อือฮึ
ซึ่งขอเราเราก็ให้นะคะ
ครับ
ให้ไปเป็นต้นแบบเพื่อที่จะพัฒนา เราอยู่ในโลกไร้พรมแดนเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมกันพัฒนาสังคมเราให้มันก้าวไปสู่ข้างหน้าด้วยกัน
อืม อืมอืมอืมครับแต่มาตรฐานที่ว่าเนี่ยพี่บอกว่าก็ต้องมาจากการรับรองของคณะกรรมการ
ค่ะค่ะ อิสลามประจำจังหวัดแล้วก็คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ
อิสลามด้วย ใช่ไหมครับซึ่งคือของเราเป็นที่แรกในโลกนะฮะในการพัฒนามาตรฐานนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับมาตรฐานการบริการอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวแต่มาตรฐานฮาลาลเนี่ยเขามีอยู่ทั่วโลกเขามีทั่วโลกอยู่แล้ว
อืม เขามีอยู่แล้ว อ๋อนี่คือมาตรการในการให้บริการอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว
ค่ะเรา ค่ะเราจะเป็นมาตรฐานเชิงสมัครใจ
ครับครับขั้นตอนครับในการที่ผู้ประกอบการที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารฮาลาลเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะ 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 เริ่มต้นนะคะท่านอยู่ในจังหวัดไหนท่านก็ติดต่อไปที่คณะกรรมการ อิสลามประจำจังหวัดของจังหวัดนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีกระบี่ภูเก็ต
ครับ ครับ
นะคะหรือจังหวัดที่ท่านไม่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะคะท่านสามารถติดต่อโดยตรงไปที่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ
อือฮึอือฮึ
ในการขอรับรองฮาลาล
อืม
นะคะ
ครับ
และทางจังหวัดกับทางกรรมการกลางเนี่ยก็จะแจ้งมาที่กรมการท่องเที่ยว
อือฮึ
ว่าปีนี้เนี่ยมีร้านที่ขอรับการตรวจประเมินตามมาตรฐานนี้กี่ร้านกี่ร้านเราก็จะมีคณะกรรมการออกไป6ฝ่าย
อืมมีอะไรบ้างครับ6ฝ่าย
ค่ะ มีจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะผู้แทนสถาบันการศึกษา
อือฮึ ครับ อืม
ผู้แทนกรมการท่องเที่ยวผู้แทนสถาบันมาตรฐานฮาลาล
อืม อือฮึ
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เกี่ยวข้อง
อืม
เช่นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความปลอดภัยในอาคาร
อือฮึ
เพื่อที่จะไปดูเรื่องแก๊สเรื่องถังดับเพลิงนะคะเพราะกรรมการบางที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่อง
อืมอื มอืม อืม
ของความปลอดภัยในอาคาร
อืมครับอยากให้คุณจรินทร์ทิ้งท้ายให้กับผู้ประกอบการหรือผู้ชมที่ชมอยู่ครับว่าร้านอาหารฮาลาลเนี่ยจะดีต่อประเทศไทยยังไงครับ
นะคะ ค่ะอยากจะให้สถานประกอบการนะคะเข้ามาสู่ การขอการรับรองมาตรฐานการบริการฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวเยอะๆนะคะแล้วในปีหน้าเนี่ยตัวมาตรฐานร้านอาหารฮาลาลขนาดเล็กเนี่ยก็กำลังจะผลิตออกมาเพื่อที่จะเอาเข้าสู่กระบวนการตรวจประเมินนะคะเพราะฉะนั้น เราจะแยกชัดเจนร้านเล็กร้านใหญ่นะคะท่านสามารถเลือกมาตรฐานที่จะเข้ามาได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วท่านก็จะมีความภูมิใจว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้อย่างมั่นใจค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณจรินทร์วิศวสุขมงคล นักพัฒนาการท่องเที่ยวชำนาญการจากกรมการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ให้ความรู้เรามากมายทีเดียวครับสำหรับร้านอาหารฮาลาลธุรกิจที่มีความละเอียดอ่อน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำถูกต้องตามกฎระเบียบขั้นตอนนั้น ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพมากทีเดียวเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณสถานที่ถ่ายทำรายการ Travel Talk โรงแรมเมอร์เคียวและ Ibis กรุงเทพสยาม ผมวารินทร์สัจเดลและรายการ Travel Talk ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน